สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูแอนและคุณครูพัชรี
ค่ะ
จะมาพาเด็กๆทำกิจกรรมพัฒนาสมองประกอบจังหวะ 2 1 หน้าหลัง เด็กๆพร้อมหรือยังคะ คุณครูพัชพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขั้นตอนแรกให้เด็กๆชูมือขึ้นมา2มือ แล้วจากนั้นปรบมือ2ครั้ง 1 2 ชี้ไปข้างหน้า 1 2 ชี้ไปข้างหลัง 1 2 ชี้ไปข้างบน 1 2 ชี้ลงข้างล่าง ต่อไปจะปรบมือแค่ครั้งเดียวนะคะ อ่ะพร้อมแล้วเริ่มกันเลยค่ะ 1 ชี้ไปข้างหน้า 1 ชี้ไปข้างหลัง 1 ชี้ไปข้างบน 1 ชี้ลงข้างล่าง และต่อไปเราจะไม่ปรบมือแล้วนะคะ เราจะชี้ไปข้างหน้า ชี้ไปข้างหลัง ชี้ไปข้างบน และชี้ลงด้านล่าง เด็กๆทำได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำได้แล้ว เราไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ 1 2 หน้า 1 2 หลัง 1 2 บน 1 2 ล่าง 1 หน้า 1 หลัง 1 บน 1 ล่าง หน้า หลัง บน ล่าง เด็กๆทำกันได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆทำได้แล้ว ถ่ายคลิปส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ